จากเดิมที่คิดว่าบริษัทอาจจะโดนฟ้องล้ม ตอนนี้ไม่ล้มละ กราฟเป็น super bullish uptrend ครับ อาร์ เอส ไอ เนี่ยตอนนี้อยู่ในระดับประมาณ เก้าสิบสี่ เพราะฉะนั้นคือโอกาสย่อมีอยู่แล้วนะครับ และการย่อเนี่ย ผมว่าตอนนี้มันเนื่องจากมัน bullish มากๆ มันจะย่อไม่ลึกนะครับ ตอนนี้ถ้าบอกดูจากกราฟเนี่ย ผมดูจากกราฟ สิบห้า ที กราฟเป็นขาขึ้นและยังไม่เสียทรงเลยครับ มีการแปลงหนี้เป็นทุน มีการปรับองค์กรให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ก็มีแต่เรื่องดีๆ แต่ประเด็นคือราคาที่มันร้อนแรงขนาดนี้ผมว่า มันก็เป็นแรงเก็งกำไรที่ คนที่เทรดก็ต้องระมัดระวังนิดนึง เพราะว่าโอกาสย่อก็มีครับ โอกาสจบรอบก็มีครับ แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดเราดูอ่ะการบินไทย ถ้าเราไปดูงบทุกไตรมาสเราจะรู้ว่าการบินไทยเป็นบริษัทที่เป็น seasonal ก็คือช่วงไตรมาสสี่กับไตรมาสหนึ่งอ่ะงบการเงินจะดี แต่ช่วงไตรมาสสองกับไตรมาสสามงบจะ drop เพราะว่า high season ของการท่องเที่ยวมันก็อยู่กับไตรมาสหนึ่งกับไตรมาสสี่นะครับ ส่วนถามว่าในภาวะการแข่งขันในอุตสาหกรรม ซึ่งมีการแข่งขันค่อนข้างสูง แต่ดีกว่าเมื่อก่อน เมื่อก่อนนี้คือ price war กันหนักมากนะครับ เดี๋ยวนี้คือถ้าเกิดเราไปดูตั๋วเครื่องบินแพงขึ้นนะ มันไม่ได้ถูกเหมือนแต่ก่อนละ เพราะว่าทุกคนก็รู้ว่ารบกันแล้วแข่งกันขาดทุนมันก็เจ็บด้วยกันทั้งหมดนะครับ
มีคนพูดถึงในตลาดว่าการบินไทยนี่เป็น the next Delta นะคะ จะมี flow เข้าไปเก็งกำไรนะคะ เป็นหุ้นที่น่าจะเป็นตัวที่สร้างสีสันให้กับตลาดหุ้นไทยนะคะพี่ซันมองยังไงคะ
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
หนึ่งหุ้นนะคะที่เขาเพิ่งจะกลับเข้ามานะคะ แล้วก็ถูกมองว่าเป็นหุ้นที่ ชุบชีวิตสร้างบรรยากาศให้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยคือกลับมาคึกคักได้อีกครั้งนะคะ
การบินไทย
แล้วก็มาจังหวะดีด้วยที่หุ้นไทยดูดีขึ้นแรลลี่มาต่อเนื่องฝรั่งก็ซื้อนะคะ แล้วตัวหุ้นเขาก็ขึ้นเยอะมากด้วยนะคะ การบินไทยค่ะพี่ซันคะเข้ามา สามวันแล้วนะคะ กราฟโชว์สัญญาณอะไรไหมคะ
กราฟเป็น super bullish uptrend ครับ อาร์ เอส ไอ เนี่ยตอนนี้อยู่ในระดับประมาณ เก้าสิบสี่ เพราะฉะนั้นคือโอกาสย่อมีอยู่แล้วนะครับ และการย่อเนี่ย ผมว่าตอนนี้มันเนื่องจากมัน bullish มากๆ มันจะย่อไม่ลึกนะครับ แต่ถ้าวันไหน หลุด เก้าบาทห้าสิบ ต้องเลิก อาจจะย่อได้ถึง เก้าบาทห้าสิบ แต่ห้ามหลุดตรงนั้นนะ คือในมุมของ valuation น่ะ ผมมองว่าผมผมก็ไม่ได้ไปแกะเนาะ แต่ก็อย่างที่บอกว่าเป็นบริษัทที่ผ่าน แผนฟื้นฟูหนี้มีการแปลงหนี้เป็นทุนเข้ามา มีการลดค่าใช้จ่ายมีการลีนคน แล้วก็ จากเดิมที่คิดว่าบริษัทอาจจะโดนฟ้องล้มตอนนี้ไม่ล้มละ มีการแปลงหนี้เป็นทุนมีการปรับองค์กรให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ก็มีแต่เรื่องดีๆ แต่ประเด็นคือราคาที่มันร้อนแรงขนาดนี้ผมว่า มันก็เป็นแรงเก็งกำไรที่ คนที่เทรดก็ต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าโอกาสย่อก็มีครับโอกาสจบรอบก็มีครับ
แล้วคือถ้าเป็น
แต่เทรดสนุกนะ
ค่ะ เทรดสนุก เทรดสนั่นด้วยนะคะ
ครับ
volume การซื้อขายก็เยอะมากด้วยนะคะ แต่คือถ้าเป็นพี่ซันเนี่ยว่าพี่ซันดูทั้งกราฟนะคะ แล้วก็พี่ซันก็จะดูพื้นฐานกิจการ แล้วก็ดูมิติอื่นๆด้วยนะคะ อย่างเช่นเรื่องของ flow หรือว่าการเข้ามามีส่วนร่วมของนักลงทุนแต่ละกลุ่มนะคะ พี่ซันอ่าน ทิศทาง หุ้นการบินไทยยังไง
ตอนนี้ถ้าบอกดูจากกราฟเนี่ยผมดูจากกราฟสิบห้าทีกราฟเป็นขาขึ้นและยังไม่เสียทรงเลยครับ แต่ตอนนี้ถ้าหลุดไอ้แถว สิบสามบาทสามสิบเนี่ยอาจจะพักตัวได้แถวประมาณ เอ่อ สิบสองบาทหกสิบ แต่ถ้า สิบสองบาทหกสิบ เสียเอาอันนี้เอาระยะสั้นพอนะถ้า สิบสองบาทหกสิบ
ค่ะ
แล้วไม่อยู่เสียทรงเลยคราวนี้ จะเทครับ แต่จะเทไปถึงเท่าไหร่ก็ต้องไปวัด Fibonacci retracement อีกที แต่ตอนนี้ทรงยังไม่เสียครับ
แล้วกับ กับภาพธุรกิจล่ะคะพี่ซันค่ะ ธุรกิจ สายการบินแข่งขันสูงนะคะ แล้วก็แต่คือบริษัทเขาเนี่ยผ่านมรสุม แล้วก็หลุดจากแผนฟื้นฟูกลับเข้ามา หุ้นแบบนี้เทรดไหมคะ
เทรดได้ครับหุ้นหุ้นต่อให้เป็นหุ้นที่ งบการเงินไม่ได้สวยหรูอะไรผมเทรดได้เพียงแต่ต้องมี stop loss ผมมองว่าจริงๆหุ้นการบินไทยก็อาจจะมีธีมของการที่เรามองว่าเป็นหุ้น turnaround จากเดิมที่เคยเป็นหุ้นที่มีหนี้สินเยอะ แล้วก็มีผลขาดทุนหนักเนี่ยตอนนี้ก็คือหนี้สินน้อยลงละส่วนของทุนส่วนของผู้ถือหุ้นมากขึ้นแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะทำกำไรได้แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดเราดูอ่ะการบินไทยถ้าเราไปดูงบทุกไตรมาสเราจะรู้ว่าการบินไทยเป็นบริษัทที่เป็น seasonal ก็คือช่วงไตรมาสสี่กับไตรมาสหนึ่งอ่ะงบการเงินจะดีแต่ช่วงไตรมาสสองกับไตรมาสสามงบจะ drop เพราะว่า high season ของการท่องเที่ยวมันก็อยู่กับไตรมาสหนึ่งกับไตรมาสสี่นะครับ ส่วนถามว่าในภาวะการแข่งขันในอุตสาหกรรมซึ่งมีการแข่งขันค่อนข้างสูงแต่ดีกว่าเมื่อก่อน เมื่อก่อนนี้คือ price war กันหนักมากนะครับเดี๋ยวนี้คือถ้าเกิดเราไปดูตั๋วเครื่องบินแพงขึ้นนะมันไม่ได้ถูกเหมือนแต่ก่อนละ เพราะว่าทุกคนก็รู้ว่ารบกันแล้วแข่งกันขาดทุนมันก็เจ็บด้วยกันทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
ก็เลยคิดว่า ทุกอุตสาหกรรมมันก็แข่งกันนะครับมันขึ้นอยู่กับความเข้มข้นของอุตสาหกรรมณตอนนั้นนั้นมันแข่งกันยังไง ถ้าเกิดเราไปเจอจังหวะ dumping ตลาดเพื่อทำให้คู่แข่งตายอ่ะอันนั้นอ่ะงบการเงินในแต่ละบริษัทจะไม่ค่อยดี ซึ่งถ้าเกิดเราไปดูจริงๆแล้วงบการเงิน การบินไทยเนี่ยจริงๆรายรับเขาเยอะมากนะ แต่สาเหตุที่ทำให้ เขาขาดทุนเนี่ยเพราะดอกเบี้ยจ่ายสมัยก่อนเขาเยอะ ตอนนี้เขาได้ลดละ เลขส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของ เอส จี แอนด์ เอ ก็คือค่าใช้จ่ายในการ บริหารค่าใช้จ่ายเรื่องพนักงานค่อนข้างเยอะครับ สหภาพค่อนข้างแข็งแรง ก็เลยทำให้มีปัญหาเรื่อง เอส จี แอนด์ เอ กับมีปัญหาเรื่องของดอกเบี้ยจ่าย ผมเชื่อว่างบการเงินการบินไทยจะดีขึ้น แต่ขอขอขออ่าน paper ให้ให้ละเอียดก่อนกว่านี้ก่อนดีกว่า แต่ดีขึ้นอยู่แล้ว
ค่ะ แล้วคือถ้ามองในฝั่งของ flow นะคะพี่ซันจะเรียกว่า Money Game ก็ได้นะคะ มีคนพูดถึงในตลาดว่าการบินไทยนี่เป็น the next Delta นะคะ จะมี flow เข้าไปเก็งกำไรนะคะ เป็นหุ้นที่น่าจะเป็นตัวที่สร้างสีสันให้กับตลาดหุ้นไทยนะคะพี่ซันมองยังไงคะ
ไม่ได้สนใจเรื่องนี้เลยครับ Free float การบินไทย ผมว่าเขายังมากกว่าเดลต้า แต่ถ้าเกิดเทียบจากเปอร์เซ็นต์น่ะ เพราะมันมีเงินเพิ่มทุนเข้ามาใหม่ ที่แปลงหนี้เป็นทุนใช่ไหมครับ ก็ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์อันนี้ไม่แน่ใจ แต่ผมเชื่อว่าเดลต้ามีมีการ corner ที่มากกว่า ถามว่ามีสิทธิ์เป็นอย่างนั้นได้ไหม เป็นไปได้ แต่ผมไม่อยากจะเอาปัจจัยเรื่องแค่นี้มา มาทำนายว่าต้องซื้อถือหรือขาย
อืม
เพราะจริงๆแล้วผมผมให้น้ำหนักกับกราฟเทคนิคมากสุด
ค่ะ
คือกราฟไม่ให้ก็เพ่นก่อนนะครับ ดีที่สุด ก็เลยไม่อยากไป bias เรื่องอื่นเท่าไหร่ บางเรื่องไม่ได้สนใจด้วยซ้ำ
โอเคค่ะ ส่วนถ้ามองในเชิงของกลยุทธ์นะคะ ท้ายที่สุดแล้วนะคะ ด้วย pattern ของตลาดนะคะ ที่วันนี้เราคุยกัน หก สิงหาคมนะคะ เราคุยกันในช่วงเปิดตลาดบ่ายพอดีนะคะ สัญญาณเทคนิค confirm กลับตัวแล้วเนี่ย พี่ซันปรับพอร์ต ปรับหน้าเทรดยังไงคะ
คือก่อนหน้านั้นนะผมแทบไม่ได้ดูจอเลยครับ เอาตรงๆ ก็มีเทรดเทรดบ้าง เทรด แล้วก็มีถือหุ้นต้นรอบบางตัวบ้าง แต่ก็ในสัดส่วนที่น้อย เพราะผมก็ไม่คิดว่าตลาดจะกลับตัว ผมยังมองว่าตลาดอ่ะ น่าจะ bottom out
อืม ค่ะ
bottom out หมายถึงว่าไม่ไม่ทำจุดต่ำสุดใหม่ แต่ถ้าเกิดจะให้เป็นขาขึ้นยาวๆ ผมยังมองว่าภาพ real sector ของเศรษฐกิจยังไม่ดีวันนี้มันอาจจะเป็นสัญญาณ false break ก็ได้ แต่มันเบรกเส้น สองร้อย วันแล้วใน time frame day นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยให้น้ำหนัก ปกติผมผมไม่ได้เทรดครับ แต่วันนี้ก็ให้น้ำหนักพอสมควร ก็เลยมองว่าวันนี้ที่ซื้อไปหลายตัวเนี่ย ผมมองว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของระบบ trend follow บางตัวผมอาจจะถือๆก็ได้ครับ ไม่ได้เทรดมากมายครับ เพราะกราฟมันเริ่มกลับมาสวยวันนี้ครับ
ค่ะ ขออนุญาตให้พี่ซันดูนะคะ อันนี้คือย้ำว่าเป็นกรณีศึกษานะคะ เพราะเป็นหุ้นที่นักลงทุนก็ให้ความสนใจเยอะนะคะ แล้วก็เป็นหุ้นที่เขามีประเด็นทางธุรกิจนะคะ เอ็ม เค แล้วก็ เอ โอ ที นะคะ ขออนุญาตดู เอ โอ ที ก่อนก็แล้วกันนะคะ มีช่วงที่หุ้นลงแรงมาก แล้วก็มีช่วงที่หุ้นขึ้นมาแรงมากนะคะ แต่ว่าประเด็นเรื่องของธุรกิจก็ยังดูเหมือนยังไม่จบนะคะ ในแง่ของกราฟนี่เป็นยังไงบ้างคะพี่ซันคะ
เอ โอ ที เนี่ย เอ่อ เบรกเส้น แปดสิบเก้า วัน แต่ยังไม่ผ่านเส้น สองร้อย วัน เพราะฉะนั้นคือแนวต้านใหญ่ๆของ เอ โอ ที คือเส้น สองร้อย วันนะครับ ก็จะอยู่แถวบริเวณประมาณ สี่สิบสี่ บาท เพราะฉะนั้นเนื่องจากมันยังไม่ break high แต่รูปแบบเนี่ยมันเริ่มทำฟอร์มที่เรียกว่าผมใช้คำว่า อันนี้อาจจะเรียกว่า invert head and shoulder ก็ได้นะ คือมันทำ invert head and shoulder แล้ว แต่ถ้าตราบใดที่ยังไม่ผ่าน สี่สิบสี่ บาท หุ้นตัวนี้ยังไม่กลับตัวครับ อันนี้ เอ โอ ที ถ้าในมุมมองของพื้นฐานนะผมมองว่ามันขึ้นอยู่กับ P benchmark เลย โอเค เอ โอ ที เนี่ยมี sustainable income ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ที่ผ่านมามีปัญหาอยู่ สอง เรื่อง เรื่องแรกก็คือจำนวนนักท่องเที่ยวที่drop ลงไปนะครับ ตั้งแต่เรื่องต้นปีกุมภาที่คนจีนไม่มาเมืองไทยกับอีกเรื่องหนึ่งที่เขาโดนก็คือเรื่องของการต่อสัญญาของ King Power ที่มีประเด็นกันนะครับ ก็เลยทำให้หุ้นตกลงมาแรง แต่ถ้าในเชิงกราฟ ผมยังมองว่าตราบใดที่ยังไม่ผ่าน สี่สิบสี่ บาทยังไม่กลับตัว เป็นยังยังมองเป็นเด้ง rebound อยู่นะครับ แต่ยังไง เอ โอ ที ก็ถือว่าเป็นหุ้นที่เรียกว่าเป็นหุ้นแข็งแกร่งของประเทศ แต่ P benchmark ของ เอ โอ ที ค่อนข้างแพง ปัจจุบัน สามสิบ เท่าไม่ถูกนะ ตัวนี้ ซี พี โอ ถูกกว่า
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ